สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาชมบรรยากาศนะครับบ่อทรายท่าช้างนะครับ ลมก็แรงนะครับนำมาถึงตอนเช้าประมาณ สองสามโมงนะครับผมก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับลงสี่คันนะครับเขาเก็บคันละสี่สิบบาท นะครับผม นานาพี่อาท่านไหนสนใจก็ลองแวะมาที่ บ่อทรายท่าช้างได้นะครับ มีหลากหลายปลาครับมีทุกปลาเลยนะครับ สมัยก่อนที่ผมมาตกปลานะครับผมก็ประมาณสิบปีนะครับที่ผม ไม่ได้เข้ามาที่บ่อทรายนะครับผมว่าประมาณสิบปีได้แล้วครับผมสมัยก่อนนี่ปลาเข้านะครับผมได้ปลาวันหนึ่งนะครับตกปลาได้ เป็นร้อยโลนะครับผมช่วงปีน้ำท่วมนะครับปีห้าสี่นะครับ น่าจะใช่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปีห้าสี่สี่ห้านี่แหละครับผมนี่ครับบรรยากาศนะครับ ใหญ่ๆมีครับนะนะ ท่านไหนสนใจลองแวะเข้ามาชมได้นะครับมาลุ้นกันด้วยนะครับนะวันนี้ผมจะมีตัวให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขันนั่นคือตัวของเรา อาจจะเคยดีแล้วเมื่อวันเก่าแต่มันยังไม่พอ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวานต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าอยากจะทำให้ดีกว่า วันนั้นที่มีสิ่งพลั้งพลาดไป คำว่าพรุ่งนี้ คือสิ่งที่ดีขึ้นไป